สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดกับข้าวจ้ะ ได้อันยายได้อันไส้กรอกอีสานซอขอนแก่นมากิโลหนึ่งจ้ะ นี่ ยายเตรียมผักไปเรียบร้อยแล้วมีอัน พริกสดมีแครอท มีแตงกวาแล้วก็มีอันผักสลัดผักสลัดจ้ะแล้วก็มีนี่จ้ะ แล้วก็มีขิงหน่อยหนึ่งขิงสดจ้ะ แล้วก็ต้นหอมจ้ะนี่ ต้นหอม มื้อนี้ก็จะเฮ็ดอาหารฝรั่งให้เพิ่นก่อนจ้ะนี่ หมักหมูสับใส่สามเกลอใส่ซอสปกติแหละพี่น้องใส่อ่า อิหยังล่ะเกลือพริกไทย สามเกลอคนอร์หมูหน่อยนึงน้ำตาล เกลือจ้ะ แค่นั้นแต่มื้อนี้พิเศษแน่เพิ่นสิแซ่บนัวเพราะว่ามีสามเกลอใส่นำจ้า เอาเดี๋ยวยายสิปั่นเป็นก้อนก่อนจ้ะ ขอตัวอันปั่นเป็นก้อนก่อนเนาะ มื้อนี้จะจัดแซ่บๆเลยจ้ะสำหรับยาย ปั่นหมูเป็นก้อนเลยจ้านี่ อันนี้หมูอันเครื่องโลได้จ้ะเด้อ ยายใส่ไข่ไปนำเด้อจ้ะเด้องวดนี้เราบ่ต้องซุปไข่จ้ะ ใส่ไข่ไปเรียบร้อย บ่ต้องให้สวยงามดอกจ้ะ กินเอง ลืมเปิดไฟจ้ะให้กระทะเพิ่นอุ่น ฮึบเปิดไฟไว้ให้กระทะเพิ่นอุ่น เพิ่นจะออกเหลวๆแหน่จักหน่อยจ้ะเพราะว่ายายอัน คั้นยังบ่ทันได้ได้ที่ปานใดแต่ก็ฟ้าวจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิมากินข้าวเที่ยงเนาะ ก็บ่เป็นหยังจ้ะเฮ็ดกินเองแซ่บคือเก่า นี่จ้ะ ลางคนก็กินนำข้าว ลางคนก็กินนำอัน อันขนมปังแฮมเบอร์เกอร์จ้ะ แล้วแต่เพิ่นสิกิน เมนูนี้ก็จัดดุคือกันจ้ะอยู่บ้านเพราะว่าเพิ่นจะมักเด็กน้อยเนาะ ลางเทื่อเพิ่นก็ใส่ผักสลัดนำ ใส่อันอิหยังบักแตงกวาดองนำจ้ะ แตงกวาดองบ่ขาดจ้ะบ่ขาดบ้าน มีตลอด กับข้าวโพดอยู่นี่นะ ข้าวโพดกระป๋องอะจ้ะ กระจัดกระจายแหน่จักหน่อยล่ะพี่น้องจ๋า นี่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิอันนั่นจ้ะเดี๋ยวเพิ่นก็จะอ่า หดโตจ้ะ เราเฮ็ดแบนๆไว้เวลาเรา นั่นเพิ่นก็จะหดโตของเพิ่น เข้ากันคือเก่าจ้ะ วันนี้สิแซ่บนัวถูกใจก็คือเพิ่นบ่ได้กินหมูแรงจ้ะเพราะว่ายายใส่สามเกลอนำ จะมักกัน แต่ลูกชายใหญ่เพิ่นก็จะกินนำอันนั้นล่ะจ้ะนำข้าว เพราะว่าเพิ่นกินกินข้าวหลาย เดือนหน้าเลาก็สิบแปดปีแล้วจ้ะ ลูกชายใหญ่ ใบอันเฮ็ดงานก็มาแล้วเด้อพี่น้องแต่เพิ่นยังบ่ทันได้อันนี้จ้ะเพิ่นแค่เรียน เป็นเด็กน้อยเรียนฝึกงานซื่อๆจ้ะ แต่เราก็ต้องยื่นไปว่าเพิ่นเป็นแค่นักเรียนจ้ะเดี๋ยวคอยติดต่อทางอัน ทางอันนั้นจักเทื่อหนึ่งจ้ะ ติดต่อทางหลวงหม้องพวกยายเสียภาษีนั่นล่ะจ้ะ อยากเบิ่งว่ารายได้เท่าใดมีเท่าใดจั่งซี้นะจ้ะ เราต้องมีประวัติเวลานั่นเราก็สิมีเงินเกษียณ เสียภาษีเสียนั่นเสียนี่ อาหับเฝ้าอะพี่น้องอยู่นี่ ลดไฟก่อนจ้ะ ไอ้จ้ะ เฮ็ดไฟอ่อนๆจ้ะไฟอันเบอร์ห้าปานกลางจ้ะ บ่ได้ไฟแรงจ้ะให้เพิ่นสุก แต่อันกระทะใหม่ยายจะบ่อันใส่น้ำมันหลายจ้ะใส่เนยน่ะบ่ใส่หลายเด้อใส่น้อยๆจ้ะ นี่จ้ะเฮ็ดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆจ้ะให้เพิ่นสุกข้างหนึ่งแล้วเราค่อยไปพลิกเลยจ้ะ เอาเดี๋ยวสุกเราค่อยมาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพลิกเบิ่ง กระทะนี่เพิ่นใหม่อยู่จ้ะเพิ่นบ่ติด ดีอยู่ กดเพิ่นลงจ้ะ เป็นยากอยู่อึ๊บอ่า กดเพิ่นลง โอ้ชิ้นนี้ใหญ่อึ๊บ เฮ็ดไฟอ่อนๆ ใจเย็นๆ ไปเรื่อยๆจ้ะ นี่จ้า เหลืองได้ที่แล้วพี่น้อง เหลืออีกแค่อีกฝั่งหนึ่งจ้ะ สุกแล้วยายก็จะเอาออกแล้วก็ล้างกระทะ อันน้ำไปเนี่ยจ้ะ ไส้กรอกอีสาน กิโลหนึ่งจ้ะ นี่จ้า ทอดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆจ้ะ น้ำกระทะให้เพิ่นสุก บ่ได้ทอดดอกจ้ะ น้ำใส่กระทะ ก็คือย่างๆอะไรจ้ะ แต่เราอันดังไฟบ่ บ่ได้เนาะ ย่างหลังบ้านบ่ทันได้ได้ อากาศมันยังเย็นอยู่จ้ะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ ใจเย็นๆ พลิกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็สุกเหลือง คือจั่งย่างล่ะจ้ะ นี่จ้า เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มงามแล้วพี่น้องจ๋า เริ่มจะได้กินแน่แล้ว ยายหยอดน้ำมันไปจักหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ เพราะเพิ่นสิได้เหลือง กลิ่นแห้งแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย กลิ่นรอบบ้านเลยล่ะ ทั้งข้างนอกทั้งข้างในล่ะตอนนี้ ขนาดอันเปิดอันเครื่องดูดอากาศเพิ่นก็ยังสิส้มได้ที่แล้วจ้ะ นี่จ้า ตักเพิ่นออกจากกันแล้วพี่น้อง แล้วก็จะ เขย่าเขย่าเพิ่น เพิ่นก็จะสุกทั่วจ้ะ เร่งไฟเป็นเบอร์เจ็ดแล้วจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเริ่มได้อันนี้แล้ว เริ่มสุกแน่แล้วจ้ะ เฮ็ดให้เพิ่นเหลืองเนาะ กินนี่สามบ้านแปดบ้านนี่แหละพี่น้อง แฮ่งแต่อากาศบ่โล่งๆแน่ ตอนนี้ก็ ตั้งแต่เมื่อคืนล่ะจ้ะฝนตก แล้วก็มาอันยามเช้าหน่อยนึง แล้วตอนนี้อัน ตะเว็นเพิ่นเริ่มจะทะลุได้แล้วจ้ะ เริ่มจะมีแสงแดด แต่คัน กินแห้งจั่งซี้นะ อีกโดนจ้ะกว่าสิหมด กว่าสิไป กว่าสิจางหายจ้ะ ทั้งในบ้านทั้งนอกบ้านล่ะตอนนี้ ใกล้ได้ที่แล้วจ้า ยายได้มานี่เป็นไส้กรอกเฒ่าเด้อพี่น้อง นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มา มากินนำกันจ้าบัดนี้ มาพี่น้อง แซ่บๆจ้า แต่ฮ้อนอยู่เด้อจ้าเด้อ ฮ้อนอยู่ กินตลบอบอวนสามบ้านแปดบ้านพี่น้องเอ้ยอยู่ในบ้านนี่ก็บ่ต้องห่วงจ้ะ กินแห้งแห้ง เอ้ยสิกินได้บ่ล่ะจ้ะ มันฮ้อนโพด อ้ายฮ้อนโพด ให้มันเย็นจะข้าวก่อนจ้ะมันร้อนโพด มามากินกันพี่น้อง เช้าร้อนแน่เหรอจ้ะ อืม แครอท แตงจ้ะ มาต่อพี่น้อง บางนึงหันลูกไส้หลาเพิ่นมา ตักข้าวจ้ะ ก็เลยต้องหยุดไปเพราะว่าจะเห็นเพิ่นเนาะ เพิ่นมากินข้าวเที่ยง สมกำลังดีจ้ะบักพริก ผักสลัดเห็นเขียวๆนี่บ่ขมเด้อจ้ะเด้อ กรอบดีดี หอมฝรั่งจ้ะ แซ่บคือเก่า ขิงสดจ้ะ ไส้กรอกกินบ่หลายดอกพี่น้องกินผักแซ่บดี มันโดนกินเทื่อก็แซ่บเลยนะจ๊ะ บักพริกเพิ่นบ่ค่อยเผ็ดปานใดจ้ะ บักพริกเพิ่นยังอ่อนอยู่ ผู้กำกับจ้ะ ยืนอยู่ทางหลัง อืมอืมอืม อืม ขอตัวกินก่อนจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำมาเด้อเด้อ Pad Thai in Swiss
สวัสดีจ้า